ฉันไม่ได้โกรธอะไรเธอเลย แค่ในใจมันแอบรู้สึกเฉยๆบางครั้งที่เธอลืมใส่ใจบางสิ่ง มันก็แค่ความน้อยใจที่แอบมา ฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องราวมากมาย และฉันไม่เคยจะเรียกร้องเกินไป แค่บางที่เธออาจเลือนลืมไปว่าฉันก็ต้องการแค่คำว่ารักเหมือนกัน มันก็แค่น้อยใจ ไม่ได้จะโกรธ ไม่ได้จะทำให้เธออึดอัดใจ แค่อยากให้เธอรู้ฉันรอเพียงสายตา รอแค่คำพูดจาที่เธอเคยมี มันก็แค่น้อยใจ ไม่ได้จะเปลี่ยน ฉันยังรักเธอเหมือนเดิมทุกนาที แต่แค่อยากบอกให้เธอได้ยินตอนนี้ ว่าฉันเองก็ต้องการความสำคัญ บางครั้งเธอมัวแต่ยุ่งกับเรื่องงานลืมสนใจเรื่องเล็กน้อยที่ฉันหวัง แค่มือของเธอที่จับฉันไว้แน่น แค่นี้หัวใจฉันก็อุ่นได้ทั้งวัน ไม่อยากทำให้เธอรู้สึกกดดัน เพราะฉันเข้าใจทุกสิ่งที่เธอทำ แต่ลึกๆใจก็หวังให้เธอรู้ ว่าฉันยังต้องการเธออยู่เหมือนเดิม มันก็แค่น้อยใจ ไม่ได้จะโกรธ ไม่ได้จะทำให้เธออึดอัดใจ แค่อยากให้เธอรู้ฉันรอเพียงสายตา รอแค่คำพูดจาที่เธอเคยมี มันก็แค่น้อยใจ ไม่ได้จะเปลี่ยน ฉันยังรักเธอเหมือนกันทุกนาที แต่แค่อยากบอกให้เธอได้ยินตอนนี้ ว่าฉันเองก็ต้องการความสำคัญ หากเธอลองมองฉันนานกว่านี้ เธอจะเห็นทุกความรู้สึกข้างในฉันไม่ได้ขออะไรมากมาย แค่เธอแสดงออกให้รู้ว่าเรายังรักกัน มันก็แค่น้อยใจ ไม่ได้จะโกรธ ไม่ได้จะทำให้เธออึดอัดใจ แค่อยากให้เธอรู้ฉันรอเพียงสายตา รอแค่คำพูดจาที่เธอเคยมี มันก็แค่น้อยใจ ไม่ได้จะเปลี่ยน ฉันยังรักเธอเหมือนกันทุกนาที แต่แค่อยากบอกให้เธอได้ยินตอนนี้ ว่าฉันเองก็ต้องการความสำคัญ อย่าปล่อยให้ฉันรู้สึกแบบนี้นานไป เพราะลึกๆแล้วฉันแค่รักเธอ แล้วหวังให้เธอ รักฉันเหมือนเดิม